บทที่สิบสองฟ้าสนองผู้มีมานะ โงยุยเต่าพกพาจิตใจที่ทั้งแตกตื่นยินดีและระทึกหวั่นไหว ติดตามชายชราประหลาดมุ่งสู่ส่วนลึกของหุบเหวเมื่อทะลวงผ่านโขดหินที่ระเกะระกะเป็นดงยาวเหยียดเกือบครึ่งลี้แล้ว บนผนังเขาเบื้องหน้าปรากฏเป็นถ้ำธรรมชาติที่ถูกตะไคร่น้ำปิดปกคลุมชายชราประหลาดเหลียวมองโง่ยุยเต่าแวบหนึ่ง จากนั้นกลับเข้าถ้ำไปโง่ยุยเต่าสาวเท้าตามติดเข้าไป ภายในถ้ำมีหินย้อยห้อยลงรูปลักษณะประหลาดพิสดารด้านข้างก็มีถ้ำเล็กน้อยแยกไปมากมายมุ่งเข้าไปสิบกว่าวาประตูศิลาจารึกอักขระโบราณว่าวังห่วงห้าม ชายชราประหลาดชะงักเท้าหันร่างมา ชี้มือไปที่ประตูศิลาซึ่งปิดสนิทแน่นกล่าวว่า ในประตูก็คือวังห่วงห้ามหากเจ้ามีวาสนาจริงประตูย่อมเปิดออกเอง โง่ยุยเต่าผงกศีรษะรับทราบทั้งที่ไม่เข้าใจ ชายชราประหลาดเอ่ยสืบต่อ ในคำสั่งเสียนายผู้ล่วงล้ำระบุให้ผู้ที่มาคุกเข่าหันหน้าหาประตู ห่างจากประตูศิลาห้าเสียตลอดกาลนาน ไม่ต้องคำนึงถึงกำหนดเวลา เนินช้ารวดเร็วประการใด จวบจนประตูเปิดออกจึงยุติอาจบางทีเพียงหนึ่งวันอาจบางทีเป็นหนึ่งเดือนมิแน่ว่าจะนานถึงหนึ่งปี สรุปแล้วขอให้ยึดมั่นในคำสัตย์ซื่อและอดกลั้น งอยุยเต่ารับคำไม่ขาดปากแต่ในใจขมวดเป็นปมปริศนาชายชราประหลาดถามย้ำว่าทารกเจ้ายินยอมหรือไม่ ผู้เยาว์ยินยอมประเสริฐมากเริ่มตั้งแต่บัดนี้ อาหารสามมื้อในวันหนึ่งเล่าหูจะจัดหามา ภายในเวลาสิบสองชั่วยามเจ้าสามารถเจียดเวลาสองชั่วยามสำหรับดื่มกินทายทุกข์และนั่งหลับพักผ่อน ทุกๆวันต้องคุกเข่าเป็นเวลาสิบชั่วยาม นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะทนทานรับไว้ได้ทั้งนี้เพราะเกินเลยขอบเขตความอดกลั้นของมนุษย์ปุถุชน หากกระทำเพียงไม่กี่วันยังพอทำเนามาดแม้นเป็นเช่น ดังคำบอกเล่าของชายชราประหลาดนานเนิ่นถึงหนึ่งปียายไม่ใช่เคี่ยวเข็นทรมานผู้คนจนตายไปหรือ แต่โง่ยุยเต่าแบกหนี้โลหิตไปสามารถรอดชีวิตจากภัยร่วงหล่นลงมายังประสบเหตุปาฏิหาริย์และตามคำบอกเล่า สถานที่นี้เป็นที่อับตันไม่มีทางออกนอกจากข่มจิตใจสงบสมาธิรับการทดสอบก็ไม่มีหนทางอื่นให้เลือกเฟ้นพอได้คิดเช่นนั้นโง่ยุยเต่ากล่าวด้วยน้ำเสียงอันเด็ดเดี่ยวว่าผู้เยาว์น้อมรับคำสั่งทุกทุกวันโง่ยุยเต่าจะคุกเข่าอยู่หน้าประตูศิลาในระยะหลายวันแรกนับว่าทารุณทรมานกว่าทันอำมหิตเสียอีกแต่ตนไม่มีจิตใจท้อแท้ย่นย่ออย่างแช่มชา โง่ยุยเต่าเริ่มเคยชินแล้วความทุกข์ทรมานจึงลดทอนไปตามกาลเวลาชั่วพริบตาผ่านไปครึ่งเดือนแล้วประตูศิลาหาได้เปิดออกไม่ ดังนั้นโง่ยุยเต่าคบคิดขึ้น ผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ที่สั่งเสียเยี่ยงนี้ หาใช่จงใจเคี่ยวเข็ญทรมานตนเองเด็ดขาด จะต้องมีเจตนาลึกล้ำแอบแฝงเท่าที่สันนิษฐานคาดคิดได้คงเป็นการทดสอบปณิธานความตั้งใจและขันติยึดมั่นของตนอีกประการเรื่องราวล่วงเลยถึงตอนนี้หากเลิกล้มด้วยจิตท้อแท้เท่ากับทำลายความพยายามที่ภาคเพียรมาโดยสิ้นเชิง มีอยู่วันหนึ่งโง่ยุยเต่าพลันพบว่า บนประตูศิลาคล้ายดังมีเงาอันอ่อนจางยิ่งประหนึ่งเป็นภาพอันใดอ่อนจางดุจกับลายน้ำ หากไม่ใช่เพ่งสายตาจ้องมองก็จะไม่สามารถดูออกได้ เมื่อพบเห็นเช่นนี้ตนเองคล้ายกับฉุกคิดขึ้นได้ ดังนั้นตอนนี้โง่ยุยเต่าคุกเข่าอยู่ สายตาเพ่งมองประตูศิลาแน่วนิ่งโดยไม่ท้อแท้สิ้นหวังไม่ร้อนรุ่มลนลานอย่างแช่มชาเงาภาพเหล่านั้นเริ่มเด่นชัดถนัดตาแล้วมีผิดนั่นเป็นภาพจำนวนหนึ่งล้วนอยู่ในท่วงท่าคุกเข่าข้างภาพคนยังมีรอยอักษรทางหนึ่งไถคราดทางหนึ่งเก็บเกี่ยวงูยุยเต่าเพิ่งเข้าใจความหมายในวาจานี้อย่างลึกซึ้งรอยอักษรยิ่งเด่นชัดท่ามกลางความคาดคิดคำนวณถึงกับเป็นเคล็ดวิชากำลังภายในโง่ยุยเต่าปิติยินดีแทบคมคลั่งดังนั้นโง่ยุยเต่าทุ่มเทสมาธิทั้งมวลจดจ่อกับภาพคนภาพแรกใช้ความมานะพยายามทั้งมวลคบคิดตีความในเคล็ดวิชาเหล่านั้น อาหารสามมื้อที่จัดมาบางครั้งโงยุยเต่ารับประทานเพียงมื้อเดียว กำหนดเวลาสองชั่วยามที่เกียรติให้ตนเองใช้เพียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งในที่สุดฟ้าสนองผู้มีมานะ โงยุยเต่าเข้าใจความหมายในภาพคนได้นั่นเป็นก้าวแรกของวิชาปรับพื้นฐานกำลังภายในส่วนที่ผิดเพี้ยนจากมรรคาสามัญคือตอนผนึกกำลังภายในนี้จะต้องฝึกปรือในท่าคุกเข่านับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยได้ยินมา ท่าคุกเข่าเมื่อแปลเปลี่ยนเป็นการฝึกฝีมือย่อมไม่รู้สึกทารุณทรมานแล้วชายชราประหลาดมิถามไถ่อะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ส่งอาหารมาตามเวลาหากไม่รับประทานมันก็เก็บกลับคืนไปการเวลาผ่านพ้นไปโดยไม่รู้สึกตัวโงยุยเต่าจมอยู่กับภวังค์ศึกษาค้นคว้าท่วงท่าแรกแตกฉานแล้วท่วงท่าที่สองปลุกโปร่งแล้วท่วงท่าที่สิบซึ่งเป็นท่วงท่าสุดท้ายโงยุยเต่าใช้เวลาครึ่งเดือนจึงคบคิดตีความเคล็ดวิชาสั้นๆเพียงสี่ประโยคนี้ตนเองไม่สนใจระดับความรุดหน้าไม่คำนึงถึงผลที่จะก่อเกิด มุ่งมั่นแต่ฝึกฝนอย่างคร่ำเคร่งลมปราณภายในแผ่ซ่านกระจายไปทุกส่วนสัตว์ทั่วร่างกาย สุดท้ายบรรจบเป็นขุมกำลังอันมหึมากระแสหนึ่งทะลักทลายใส่จุดเหี้ยงกวนอันเป็นด่านแห่งความตาย นี่เป็นระยะทางที่เจ็บปวดทรมานที่สุด งูยุยเต่าโคจรลมปราณกระแทกกระทันใส่โดยไม่หยุดยั้งพักผ่อนไม่ดื่มกินอาหารมาสามวันสามคืนแล้วรุ่งเช้าวันที่สี่ของการฝึกปรือท่วงท่าที่สิบภายในร่างกายพลันสะเทือนอย่างรุนแรงถึงกับสะท้านขึ้นเฮือกใหญ่ด้านความเป็นความตายถูกทะลวงผ่านจนปลุกโปร่งลมปราณภายในอันบริสุทธิ์โคจรสะดวกไร้ที่ติดขัดพื้นหินที่ใต้เขา จมลึกลงไปครึ่งเสียประตูศิลาเผยเปิดออกมาอย่างช่ำชาแล้วความแตกตื่นยินดีของโง่ยุยเต่าคราวนี้ใหญ่หลวงสุดเปรียบประมาณ จนผุดลุกขึ้นมาประกายตากวาดเข้าไปในประตูและเห็นด้านในเป็นทางเดินก่อจากหินขาวสายหนึ่งสุดทางเป็นตึกศิลาหลังหนึ่งประกายไข่มุกส่องสว่างไสวสามารถเห็นการตกแต่งประดับประดาได้อย่างเลือนราง ฮ่าฮ่าในเสียงโห่ร้ออันกังวานชายชราประหลาดสาวเท้าเข้ามา กล่าวอย่างกระตือรือร้นว่าเด็กน้อยขอแสดงความยินดีที่ประตูศิลาเปิดออกสามารถเข้าไปแล้วโง่ยุยเต่ากล่าวอย่างนอบน้อมขอพระคุณท่านผู้อาวุโสกรุณาส่งเสริมมิต้องนี่ไม่อาจนับเป็นความดีความชอบของเล่าหูผู้เยาว์สูญเสียเวลาไปนานเท่าใดสามเดือนกับอีกหนึ่งวันโอ้สามเดือนเด็กน้อยนี่นับว่ายากนักที่จะมีความสำเร็จเล่าหูกำหนดเวลาไว้แล้วจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งปีถูกแล้ววันนี้พักผ่อนให้สบายหนึ่งวันพรุ่งนี้จึงเข้าสู่วังหวงห้ามโง่ยุยเต่านอกจากรับคำว่าถูกแล้วไม่อาจกล่าววาจาใดได้อีกแม้ชะตาชีวิตที่ผ่านมาจะอเนจอนาถยิ่งแต่ตนยังรู้สึกเป็นบุญวาสนาต่อประสบการณ์ปาฏิหาริย์ครานี้เป็นจุดเริ่มต้นของการแปลเปลี่ยนวิถีชีวิตโดยสิ้นเชิงในวันนั้นชายชราประหลาดได้บอกเล่าตำนานบุลิมอันเร้นล้ำที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนมากมาย เพิ่มประสบการณ์รอบรู้แก่โง่ยุยเต่ามีน้อย วันที่สองพอรุ่งเช้า หลังรับประทานผลไม้ป่าและเนื้อสัตว์ตากแห้ง ท่ามกลางวาจากำชับกำชาของชายชราประหลาด โง่ยุยเต่าสาวเท้าเข้าสู่วังหวงห้าม สืบสอดแสวงหาชะตาชีวิตในอนาคต โง่ยุยเต่าทั้งกระตือรือร้นทั้งตื่นเต้นหวั่นไหวมิทราบภายในวังหวงห้ามมีของใดรออยู่พอก้าวข้ามประตูศิลาสาวเท้าไปสามก้าวประตูศิลาก็เลื่อนปิดเข้าหากัน โง่ยุยเต่าหันขวับไปเลี้ยวมองวูบหนึ่ง จากนั้นรุดหน้าต่อไปผ่านทางเดินหินขาว มาถึงหน้าประตูศิลาที่เปิดอ้ากว้างอีกบานหนึ่งสายตายามกวาดมองเข้าไปหัวใจก็เขม็งเคร่งเครียดและเห็นกึ่งกลางห้องศิลาประดับประดาอย่างวิจิตรงดงาม นั่งแน่นิ่งด้วยชายชราประหลาดผมเผ้าขาวโพลนท่านหนึ่งสองตาพริ้มสนิทมีขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว หน้าแดงเปล่งปลั่งดังทารกชายชราประหลาดบอกว่าผู้เฒ่าปาฏิหาริย์เสียชีวิตไปแล้วหรือมันหลอกลวงตนเองโง่ยุยเต่าข่มสติสมาธิสืบเท้าไปหลายก้าว งอเข่าทั้งสองคุกลงไปกล่าวอย่างเคร่งขรึมสำรวมผู้เฒ่าโง่ยุยเต่ากลาพบผู้อาวุโส กล่าวจบคำไม่มีเสียงตอบมา โง่จุ้ยเต่าเงยหน้าขึ้นช้าๆพันเหลือบเห็นบนโต๊ะเตี้ยแถบเท้าชายชรา วางไว้ด้วยกระดาษแผ่นหนึ่งใช้ก้อนหยกกดทับแถวแรกเป็นอักษรค่อนข้างโตหลายตัวเขียนไว้ว่ากระทำพิธีคารวะอาจารย์โง่ยุยเต่างงงันบุจากนั้นจึงเข้าใจชายชราท่านนี้คือเฒ่าปาฏิหาริย์แม้จะสำเร็จมรรคผลแล้วแต่ซากศพไม่เน่าเปื่อยเขาหน้ายังอิ่มเอิบดุจมีชีวิตชีวาย่อมต้องรับประทานพืชพันธุ์วิเศษของธรรมชาติเข้าไปหาไม่ก็ถูทาตัวยาอะไรไว้ ดังนั้นโง่ยุยเต่าพูดลุกขึ้นเสื้อโลหิตที่ขาดกระรุ่งกระริ่งบนร่างกายผ่านการชำระล้างมาหลายครั้งไม่มีเสื้อผ้าอื่นให้ผลัดเปลี่ยนหากจะเรียกเป็นเสื้อผ้ามิสู้เรียกเป็นเศษผ้าขาดจึงจะเหมาะสมกว่าแต่ในสามัญสำนึกท่วงท่าที่พึงปฏิบัติตอนแสดงความคารวะยังก่อกลุ่มจิตใจอยู่โง่ยุยเต่าจึงขยับจัดแจงเศษผ้าขาดคุกเข่าลงไปอีกครั้งแสดงความคารวะคำนับอาจารย์ด้วยการโขกศีรษะเก้าครั้ง จากนั้นโง่ยุยเต่าเพ่งดูกระดาษแผ่นนั้นอีกตั้งแต่แถวที่สองอักษรค่อนข้างเล็กลงแยกแยะออกเป็นหัวข้อต่างๆรวมทั้งสิ้นมีแปดข้อข้อแรกสามารถเข้าวังมานับว่ามีวาสนาผูกพันกันหลังจากกราบคารวะอาจารย์ก็นับเป็นศิษย์สังกัดวังปาฏิหาริย์ ข้อที่สองกฎระเบียบคำสั่งสอนของวังเรามีเพียงเหตุผลยุติธรรมของฟ้ามักขาบูเที่ยงธรรม ให้ละเว้นการก่อมรสุมโลหิตหากไม่ถึงคราจำเป็นมีอนุญาตให้ทำลายชีวิตมนุษย์ อย่างมากก็ทำลายฝีมือของฝ่ายตรงข้ามจนไม่อาจประกอบความชั่วร้ายสืบไปผู้ฝ่าฝืนอุดมการณ์ข้อนี้ฟ้าดินย่อมต้องลงโทษ ข้อที่สามหลักวิชาฝีมือของวังเราครอบคลุมศาสตร์ทุกแขนงไว้อย่างกว้างขวางสมควรศึกษาค้นคว้าตามลำดับให้รุดหน้าไปทีละขั้นห้องทางซ้ายสุดเป็นห้องฝึกฝีมือคัมภีร์วิชาต่างๆได้จัดเรียงไว้ตามลำดับก่อนหลังแล้วห้องถัดมาเป็นสถานที่พักพำนักห้องทางขวาสุดมีธารน้ำบาดาลและเห็ดฟาง ทางหนึ่งใช้สำหรับประทังชีวิตอีกทางหนึ่งสามารถบังเกิดประสิทธิภาพหล่อเลี้ยงสัมปชัญญะเพิ่มพูนลมปราณส่วนห้องถัดไปรอจนถึงวันฝึกปรือฝีมือสำเร็จจึงจะเปิดออกได้ตั้งแต่ข้อที่สี่ลงไปเป็นวิธีการแนะนำการฝึกปรือฝีมือจำกัดให้ฝึกปรือฝีมือถึงระดับหนึ่งก็ให้ดูหัวข้อหนึ่งดังนั้นโง่ยุยเต่าจึงไม่ได้เพ่งดูสืบไป โง่ยุยเต่ากราบกรานอีกคราแล้วยืดกายขึ้นสำรวจตัวตราดูวังห่วงห้ามตลบหนึ่งพบว่าวังห่วงห้ามมีอาณาบริเวณกว้างขวางมีน้อย นอกจากห้องหับที่กล่าวนามมาข้างต้นยังมีห้องกระทัดรัดอยู่อีกหลายหลัง ประดับประดาด้วยความงดงามตระการตาตำรับตำราและวัตถุโบราณมีอยู่เกลื่อนกลาดและลานตาหวนและลึกถึงครั้งกระโนนตอนผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ก่อสร้างวังห่วงห้ามนี้มิทราบ ทุ่มเทการเวลาสมบัติเงินทองและชีวิตจิตใจลงไปมากมายเท่าใด นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาโง่ยุยเต่าถูกกีดกันมายังอีกซีกโลกหนึ่งโดยสิ้นเชิงโง่ยุยเต่าเริ่มศึกษาค้นคว้าวิชาฝีมือด้วยความมานะพยายามเท่าที่มีภายในวังไร้สุริยันจันทรามีอาจคำนวณนับกาลเวลา คุมกำลังฝีมือของผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ครอบคลุมกว้างไพศาลลึกล้ำพิสดารยิ่งนักหากจะร่ำเรียนจนหมดสิ้นในความคาดคิดคงต้องใช้เวลาอันยาวนานช่วงหนึ่งในระยะแรกถูกกักตัวอยู่ในวังเร้นลับเพียงลำพังอดมีความรู้สึกประวันลนลานไม่ได้แต่ จิตสำนึกพอจมอยู่ในหลักวิชาฝีมืออันลึกล้ำก็ไม่มีความนึกคิดอันใดปล่อยตัวไปตามสบายยามกระหายดื่มน้ำบาดาลยามหิวโหยรับประทานเห็ดฟางเวลาได้ล่วงลับผ่านพ้นไปโดยไม่รู้สึกตัวแต่ในห้วงความคิดโง่ยุยเต่าตั้งแต่วันที่เข้าวังมาการเวลาคล้ายดังหยุดยั้งชะงักในจุดจุดหนึ่งโง่ยุยเต่าไม่มีความรู้สึกว่าวันเวลาล่วงลับผ่านไปเพียงแต่เสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าที่มีอยู่เริ่มไม่อาจสวมใส่ได้แล้วสุดท้ายอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า จบบทที่สิบสอง